สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Vickky Tarot นะคะ วันนี้นะคะหมอน้องก็จะมาทำนายดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ของชาวราศีกุมนะคะ หรือลัคนาราศีกุมนะคะ ประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ คุณก็สามารถที่จะดูได้ทั้งแบบตะวันตกนะคะ แล้วก็แบบลัคนาราศีนะคะสำหรับคนที่ผูกดวงแล้วนะคะ อ่ะ พลังงานก็จะเป็นพลังงานโดยรวมนะคะก็ใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ แบ่งออกเป็นดวงความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน แล้วก็คนที่มีคู่แล้วนะคะ ก่อนอื่นเลยฝากกด subscribe ให้หมอน้องด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะคะ หลายคนชอบถามว่าหมอน้องหายไปไหน หมอน้องก็อัพคลิปตลอดนะคะ ไม่ได้หายไปไหนเลย แต่จะเป็นเพราะว่าคลิปมันไม่เด้งขึ้นเพราะคุณไม่ได้กดสั่นกระดิ่งไว้นะ โอเค มาดูพลังงานก่อนนะคะ ชาวราศีกุมหรือชาวคนที่เข้ามาส่อง คนราศีกุมก็ได้ นะคะ อ่ะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก่อน เดือนพฤษภาคมนี้จะเป็นไง พลังงานโดยรวมระหว่างคุณกับเขาก่อนนะคะ ขอสามแถว ห้าเหรียญ คิงถือไม้เท้า ห้าดาบ The Hierophant นะคะ ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณ The Fool เด็กถือเหรียญ The Star อืม แล้วก็ The Hangman นะคะ แล้วก็บทสรุปความสัมพันธ์ Queen ถือไม้เท้า Two of Swords แปดเหรียญ แล้วก็ The Empress นะคะ อืม โอเค พลังงานความสัมพันธ์นะคะ พลังงานความสัมพันธ์ของคุณ นะ เป็นความสัมพันธ์ที่มันเหมือนว่ามันยังขาดอะไรไปบางอย่าง มันยังไม่ถูกเติมเต็มนะคะ เพราะมีห้าเหรียญนะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่รู้สึกท้อแท้ใจนะคะ เขาคนนี้อาจจะเป็นชาวเมษสิงห์ธนูก็ได้นะ และเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ มีเสน่ห์นะคะ มี passion น่าหลงน่าหลงไหลอะไรอย่างนี้นะ แล้วก็เป็นคนที่ทำงานเก่งนะคะ อืม มีพรสวรรค์ในด้านต่างๆ อะไรอย่างเงี้ย อาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะบ้างานด้วยก็ได้นะคะ ความสัมพันธ์นี้มันมีความขัดแย้งอะไรกันบางอย่างก่อนหน้านี้นะ เออ แต่ว่าเหมือนกับว่าทุกๆครั้งที่มีความขัดแย้งกันคุณและเขาก็อาจจะให้อภัยกันก็ได้ มีไพ่ Hierophant ขึ้นมานะคะ คุณอาจจะมีความสัมพันธ์กับคนที่ทำงานกับการศึกษาหรือว่าเป็นครูบาอาจารย์ หรือว่าเป็นอ่า อะไรที่เขาเป็นเป็นคนที่ชอบทำบุญอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ อืม ประมาณนี้ อ่ะ หรือบางคนก็อาจจะ มีความสัมพันธ์คนที่มี commitment แล้วก็ได้ เออเขาจะแต่งงานแล้วหรือมีเจ้าของแล้วก็ได้เหมือนกันนะคะ อ่ะ อันนี้คือ ก็ละไว้ในฐานที่เข้าใจก็คือบางกรณีเท่านั้นนะคะ อ่ะ เขาอาจจะเป็นชาวเมษสิงห์ธนูนะ อย่างที่หมอน้องบอกอ่ะ ความรู้สึกของเขานะคะ ความรู้สึกเขาที่มีต่อคุณเหรอ อืม เขาก็อยากที่จะเริ่มต้นอะไรกับคุณเหมือนกันนะ แต่ว่าเขาอาจจะยังไม่พร้อม เขาอาจจะยังไม่พร้อมที่จะถูกผูกมัดนะ อ่ะ แล้วก็เขาอาจจะดูนิ่งๆอยู่นะคะ เขาเองก็รู้สึกว่าคุณเป็นสิ่งที่มีค่าสำหรับเขานะ อืม เป็นอะไรที่เข้ามาเยียวยาจิตใจของเขาทำให้เขามีความสุขอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาอยากที่จะเริ่มต้นใหม่กับคุณนั่นแหละนะ มีไพ่เริ่มต้นทั้งหมดสองใบเลยนะคะ เออ แต่ว่าทีนี้เขาอาจจะติดอยู่กับความสัมพันธ์อะไรก็ได้บางอย่างนะคะ ที่เขายังไม่สามารถที่จะพาตัวออกมาจากความสัมพันธ์นั้นก็ได้นะ มันเลย มันก็เลยทำให้เขารู้สึกทรมานใจนะคะ อืม แต่ในเมื่อ แต่เมื่อเขาได้ทรมานใจตัวเอง หรือว่าเขาได้อยู่กับตัวเองสักระยะหนึ่งแล้ว มันเลยทำให้เขาเอ่อรู้ใจตัวเองมากขึ้นว่าจริงๆแล้วอ่ะ เขาต้องการคุณไหม หรือว่าเขารักคุณไหมนะคะ เอ่อเขาอาจจะเป็นชาวราศีกุมเหมือนคุณเหมือนคุณก็ได้นะ หรือว่าเขาอาจจะ เป็นชาวพฤษภกันมังกรนะคะ อาจจะมีเด็กกว่ากับคุณก็ได้นะ แล้วก็บทสรุปของความสัมพันธ์นะ ก็คุณกับเขาอาจจะต้อง ใช้ระยะเวลาในความสัมพันธ์นี้นะคะ ไปอีกพอสมควรเลยนะ แต่ก็ว่าอาจจะมีการช่วยเหลือดูแลอะไรกันบางอย่างทางด้านการเงินก็ได้นะคะ แต่ว่าความสัมพันธ์นี้มันก็อาจจะยังไม่ชัดเจนนะ เพราะจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ยังคงลังเลกับความสัมพันธ์นี้ มันมีสองดาบขึ้นมานะคะ เออ คือยังลังเลยังไม่แน่ใจอะไรบางอย่างนะ เพราะว่าคิดว่าถ้าเกิดลงทุนไปแล้วเนี่ยมันมันจะโอเคไหมอะไรเงี้ยนะ เพราะไม่อยากที่จะ ให้ความชัดเจนมากไปกว่านี้ เพราะว่าถ้าเกิดว่าชัดเจนเดี๋ยวก็กลัวว่าจะเสียใจอะไรนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ แต่ก็ยังมี passion ด้วยกันนะ หมายถึงว่าคุณกับเขายังมี passion ต่อกันสูงมากนะ อืม คนของคุณเขาอาจจะเป็น ถ้าคุณเป็นคุณผู้ชายแล้วเข้ามาดูก็เหมือนกับว่าคนคนนี้อาจจะช่วยเหลือดูแล หรือว่าคุณอาจจะเป็นคนเหมือนแบบสไตล์แบบดวงนารีอุปถัมภ์อะไรนี้ก็ได้นะไพ่ The Empress นะคะ แต่ถ้าคุณเป็นคุณผู้หญิงเข้ามาดู คุณก็อาจจะเหมือนกับว่าเป็นคนที่คอย take care ดูแลเอาใจใส่คนของคุณอะเออผู้ชายของคุณนะคะอืมถ้าเป็นเพศเดียวก็ก็ประมาณว่ามันมีการ take care ดูแลเอาใจใส่กันนั่นแหละนะอืม ก็จะเป็นชาวเมษสิงห์ธนูก็ได้นะ แล้วก็ตอนนี้ความสัมพันธ์มันก็ยัง ไม่ชัดเจนอยู่ดีนะคะ ต้อง นั่นอะต้องใช้เวลานะคะ โอเค แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะว่าในเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ ความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นยังไง ขอไพ่สามแถวนะคะ สี่ใบสามแถว อืม ใบแรก ความสัมพันธ์ห้าดาบ <laughs> The Hangman ห้าเหรียญ เมื่อกี้หมอน้องก็สับไพ่แล้วนะ King of Wands นะคะอ่ะ เก้าถ้วย The Temperance The Empress มาอีกแล้ว แล้วก็เด็กถือเหรียญ อืม สับเพิ่มนิดนึง หกเหรียญนะคะ ไพ่เจ็ดดาบ The Emperor แล้วก็ไพ่เด็กถือถ้วย อืม มองว่าความสัมพันธ์ในเดือนนี้นะ ก็ยังมีอะไรบางอย่างที่มันขาดไปอยู่ดีในความสัมพันธ์นะคะ คุณกับเขาอาจจะมีปากเสียงอะไรกัน หรือมีความคิดเห็นที่มันขัดแย้งกันก็ได้นะคะ แต่อย่างไรก็ตามคุณก็ไม่สามารถที่จะ move on ไปจากคนคนนี้ได้ นะ ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่ไม่มีเวลาให้กันนะ ไพ่ห้าเหรียญขึ้นมานะคะ แต่แม้แต่แม้ว่าตัวของคุณเองอยากก็ยังมี passion กับเขานะ อยากที่จะสานต่อความสัมพันธ์นะคะ อืม เรายังคิดถึงเขาอะไรอย่างเงี้ยนะ ยังแอบส่องแอบมองเขาอยู่นะคะ เออ แต่ว่ามันเหมือนกับว่า อืม เราก็อาจจะไม่อยากที่จะแสดงออกมากไปกว่านี้นะคะ เออ ความสัมพันธ์มันจะเป็นลักษณะเหมือนกับว่า อาจจะมีความรักอื่นๆอยู่นะ ในระหว่างนี้อาจจะมีคนเข้ามาทางคุณก็ได้ หรือเข้ามาทางเขาก็ได้นะ อืม แล้วมันก็อาจจะทำให้เรา เรารู้สึกว่าคนที่เข้ามามันก็ไม่ใช่อะไรเงี้ยนะคะ เออ มันก็เลยเหมือนกับว่า อืม คุณก็คิดถึงเขาอยู่ แล้วคุณก็คิดว่าคนคนนี้นะเป็นคนที่ใช่มากที่สุดสำหรับคุณนะ ในเดือนนี้คุณจะคุณจะตระหนักได้ว่า อืม เขาคนเนี้ย หรือ หรือผู้หญิงคนนี้นะคะ เป็นคนที่ ที่ perfect แล้วสำหรับคุณ เออ เขาเป็นคนเอาใจใส่ดูแลคุณ หรือถ้าเกิดคุณเป็นคุณผู้หญิงแล้วเข้ามาดูนะ อ่ะ ลูกดวงที่เข้ามาดูแล้วเป็นผู้หญิงเนี่ย ก็อาจจะหมายถึงว่าคุณ คุณก็อาจจะต้อง เอ่อ ดูแลคนคนนี้นะคะ ยังไงก็ตามคือคุณก็รู้สึกว่าตัวเราเด่นกว่าคนอื่นน่ะ เออ นะ แล้วตัวเองอาจจะมีการช่วยเหลือ support อะไรเขาบางอย่างนะคะ มันอาจจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงในความสัมพันธ์นะ ที่มันชัดเจนขึ้นก็ได้นะคะ คือเขาอาจจะให้ความสำคัญคุณมากกว่าก่อนหน้านี้ก็ได้นะ ด้วยความที่เขาอาจจะไปเจอกับคนอื่นๆมาแล้ว แล้วมันไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เออ เขาก็เลยเหมือนกับอาจจะกลับมาหาคุณแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงอะไรไปในทิศทางที่มันดีขึ้นก็ได้นะคะ อืม มีการช่วยเหลือดูแลกัน support กันทางด้านการเงิน หรือตัวของเขาเองอาจจะมาช่วยเหลือทางด้านการเงินของคุณนะคะ คนคนนี้นะ อืม แต่ว่ารู้สึกว่าในเดือนนี้ให้ระวังเรื่องของความไม่ไว้ใจกันนะคะ เพราะว่าเราเหมือนอาจจะสงสัยว่าเขาแอบไปคุยกับใครหรือว่าเขาไม่ซื่อสัตย์อะไรกับเราหรือเปล่านะ อืม ก็คือจริงๆแล้วเขาก็ยังไม่ได้เป็นคนรักของเราใช่ไหม เพียงแต่ว่ามันเป็นความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนแหละนะ เพียงแต่ว่าเรา เราก็รู้สึกสงสัยอะว่าจริงๆแล้วอะเขาอะไม่ได้มีเราคนเดียวใช่ไหมนะคะ เออ แต่ว่าคนคนนี้ก็แสดงทีท่าเหมือนกับว่า อืม ฟอร์มจัดอะไรอย่างนี้ หรือเขาดูแบบขรึมๆใส่เราอะนะคะ The Emperor อะนะ เขาก็ดูเหมือนกับรักษาทีท่าของเขาเอาไว้ แต่จริงๆแล้วเนี่ยหมอน้องมองว่ามันเป็นแค่ลุคของเขาแค่นั้น แต่จริงๆแล้วอะหมอน้องว่าเขาก็เป็น Page of Cup อะ ก็คือเป็นคนที่เหมือนกับว่ายังยังอยากที่จะให้ความรักเราอะ เออ หรืออยากที่จะมาหยิบยื่นความรักความเข้าใจให้กับเรานะคะ แม้ว่าสิ่งที่เขาแสดงออกบางทีมันอาจจะแบบว่าตรงข้ามกับ เอ่อ ความรู้สึกของเขาก็ตามนะ เออ เหมือนกับเขาแบบเจ็ดดาบมันก็เป็นไปได้ว่าเขาเหมือนกับไม่แสดงออกในสิ่งที่ที่เขาเป็นอยู่จริงๆอะนะคะ เออ เพื่อ เพื่อที่เขาจะรักษาท่าทางที่มันเข้มแข็งของเขาเอาไว้นะ เออ เขาอาจจะเป็นแบบว่าชาวต่างชาติก็ได้ หรือว่าเขาอาจจะเป็นคนที่มีหน้าที่การงานสูงๆ มีความรับผิดชอบสูงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาก็เลยจำเป็นต้อง เอ่อ แสดงอำนาจ <laughs> แสดงอำนาจบาตรใหญ่อะไรออกมาประมาณนี้นะ ในเรื่องของความสัมพันธ์ก็เช่นกัน เขาก็เหมือนกับว่าอีโก้สูงแล้วก็ต้องการควบคุมความสัมพันธ์อันนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยดูเหมือนกับว่าเขา จะต้อง ทำให้คุณอยู่ในอานัตของเขาอ่ะ หรือว่าเชื่อฟังเขาให้ได้นะ คนคนนี้นะคะ อ่ะ เอ่อ มีการช่วยเหลือกันทางด้านการเงินนะ ในเดือนนี้นะคะ หรือว่าช่วย support อะไรบางอย่างนะ อืม เขาอาจจะ ซื้ออะไรให้คุณก็ได้เป็นของขวัญหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ที่ทำให้เรารู้สึกดีนะ แต่แต่ว่าเราก็บางทีเราก็รู้สึกว่า เออ ไอการที่เขามาดูแลเอาใจใส่เราหรือมาทำอะไรให้เราเนี่ย อืม เขามีเหตุผลอะไรมากกว่าการที่เขาอยากจะให้ไหม หรือว่าเขาเขาหวังผลอะไรจากเราไหม หวังผลประโยชน์อะไรจากเราหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะคะ เราก็คิดไปต่างๆนานานะ อ่ะ มี energy ชาวราศีเมษนะคะ แล้วก็มีนกรกฎพิจิกนะ แล้วก็ประสบการณ์มาก่อนนะคะ อืม แล้วก็น่าจะมีราศีธนูด้วยนะ อ่ะโอเค เดี๋ยวเรามาดูไพ่ Oracle มาดูไพ่ Oracle กันก่อน ต้องขออภัยนะคะ ถ้าหมอน้องไปโดนไอ้จอเนี่ยนะ อืม Keep an open mind นะคะ เขาก็จะบอกว่าให้เราอะ <laughs> เปิดใจให้กว้างมากกว่านี้ เพราะบางทีเนี่ย คนที่เป็น soulmate ของคุณจริงๆอะนะ หรือเป็นเนื้อคู่คุณจริงๆอะ มันอาจจะแตกต่างไปจากที่คุณคาดหวังก็ได้นะ Release your ex ก็คือเราต้องพยายามที่จะปลดปล่อยอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นเรื่องเก่าๆก็ได้ หรือคนเก่าๆอะไรพลังงานเก่าๆออกไปจาก ตัวของคุณนะคะ อืม เนี่ยนะ ออก เอา เอาออกไปจากหัวนะ calling your soulmate นะ คุณต้องแน่ใจก่อนว่าคนคนนี้ คุณรู้สึกว่าเขาเป็น soulmate ของคุณต้องแน่ใจนะ อืม แล้ว ไอ้กฎของแรงดึงดูดอะ มันก็จะนำคุณทั้งสองอะเข้ามาอยู่ใกล้กันนะคะ อ่า เดี๋ยวมาดูไพ่มโนโลจีนะ เปิดสองใบนะคะ อ่ะ Work through your fears คุณอาจจะกลัวอะไรบางอย่างก็ได้ในความสัมพันธ์ หรือคุณไม่กล้าแสดงออกหรืออะไรก็แล้วแต่นะ เออ ให้คุณจัดการกับไอ้ความกลัวอะไรของคุณเนี่ยให้ได้นะคะ It's time to take action คุณจะต้องแสดงออกแล้วหรือ take action อะไรบางอย่างแล้วในความสัมพันธ์นี้นะคะ เออ นะ New Moon ในราศีเมษนะคะ แล้วก็ New Moon ในราศีพิจิกนะ โอเคค่ะอ่ะสำหรับคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ อันนี้นะอ่ะต่อไปเดี๋ยวเราไปดูคนมีคู่เลย มีคนมีคู่กันบ้าง ชาวราศีกุมที่มีคู่แล้วนะคะอืมหรือบางคนอาจจะไม่แน่ใจว่า เอ๊ะ ฉันมีคู่หรือยัง <laughs> อะไรอย่างนี้ก็ได้นะอาจจะมีหลายคนแล้วก็แบบว่า ชาวราศีกุมก็อาจจะแบบ เอ้ย มีความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนด้วย แล้วก็มีคู่ด้วยอะไรอย่างนี้ก็สามารถดูได้ทั้งหมดนะคะอ่ะ แต่ก็ไม่แนะนำนะตัวเองนะ มีเยอะก็ปวดหัว อ่ะโอเคค่ะ อ้าว คนมีคู่แล้วเป็นยังไง พลังงาน อืม พลังงานโดยรวมของคุณกับเขา The Empress โอ้โห หนึ่งดาบ แล้วก็ แปดถ้วย King of Wands นะคะ อ่ะ พลังงานออกมา แล้วก็ความรู้สึกของคนรักของคุณ อ่ะ เดี๋ยวก่อนนะ <laughs> โอ้ย ห้าดาบ อืม เหมือนคนรักของคุณเขาเป็นอะไรก็ไม่รู้ มีห้าดาบมาด้วย ห้าดาบ สี่ไม้เท้า แปดดาบ อืม อันนี้แปดถ้วยข้างบน อันนี้แปดดาบ แล้วก็ หกถ้วย อืม หกถ้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูบทสรุป บทสรุปสามใบ ห้าถ้วย สิบเหรียญ สามไม้เท้า แล้วก็ สองเหรียญนะคะ อ่ะ อืม พลังงานโดยรวมมองดูแล้วนะคะ คุณน่าจะนะคะ คนกับคุณกับคนรักนะ ในช่วงนี้อาจจะมีอุปสรรคอะไรบางอย่างนะคะ หรืออาจจะมีปากเสียงกันก็ได้นะ อืม มัน น่าจะเกี่ยวกับการที่ว่าเขาอาจจะต้อง เอ่อ ทำงานหนักนะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะบ้างานสักหน่อยนะคะ มันเลยทำให้เหมือนกับว่าคุณกับเขาอ่ะช่วงนี้อาจจะห่างเหินกันนะ หรือว่าคุณเองรู้สึกเบื่อกับพฤติกรรมของเขาที่เหมือนกับว่าอะไรก็แบบงานงานงานอะไรเงี้ย คุณก็เลยเหมือนเดินหันหลังให้กับเขาไปนะคะ แต่อย่างใดก็ตามเหมือนกับว่าคุณก็ยังรอคอยเขาอยู่นะ คุณก็ยังเป็น คนที่เหมือน ยังอยากที่จะมอบความรักความเข้าใจเอาใจใส่อะไรเงี้ยให้กับเขานะคะอืมถึงแม้ว่ามันจะมีอุปสรรคก็ตามในความสัมพันธ์นะระหว่างคนรักเนี่ยนะแต่ว่าคุณก็ยังเหมือนยังอยากต่อสู้ในความสัมพันธ์นี้นะคะอืม ก็นะ คนของคุณอาจจะเป็นเมษสิงห์ธนูก็ได้นะคะอืม ความรู้สึกของเขาเหรอ เอ่อ ความรู้สึกของเขานะคะ เขาก็ช่วงนี้เขาก็รู้สึกอืม ขัดแย้งกับคุณบ้างนะคะแต่ก็การที่เขาได้ต้องไปทำงานเหนื่อยอะไรเงี้ยเวลาที่เขาคิดถึงคุณเขาก็รู้สึกมีความสุขนะเออมันมีความสุขอยู่ในนั้นนะคะเขายังมีความคิดถึงคุณตลอดเลยนะแต่ว่าช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่เขามีปัญหาเข้ามาก็ได้อาจจะมีปัญหาทางด้านการงานก็ได้นะมันก็เลยทำให้เหมือนกับว่าไอ้การที่เขาหันหลังไปจากคุณเนี่ยเป็นเพราะว่าเขา ไม่อยากที่จะเผชิญหน้าในระหว่างกับคุณในระหว่างที่เขายังมีปัญหาเรื่องอื่นอยู่นะเขาไม่อยากเอาความทุกข์อะไรอย่างเงี้ยมาให้คุณนะคะเขาก็เลยก็เหมือนกับแบบเข้าถ้ำไปอะไรอย่างเงี้ยนะทั้งๆที่จริงๆแล้วหมอน้องมองว่าเขาก็ยังคิดถึงคุณอยู่ตลอดเวลาคือคุณนะเป็นคนที่ยังอยู่ในใจเขาตลอดเวลาเลยมีหกถ้วยขึ้นมานะคะอืมเพราะว่าคุณทำให้เขามีความสุขแล้วมันก็เหมือนมี energy ของคนที่ มีอะไรที่คล้ายๆกันด้วยนะเออหรือว่าเป็นคนที่สามารถที่จะเป็นคู่ลักษณะเหมือนกับว่า คู่อุปถัมภ์อะไรอย่างเงี้ยนะคะเออ นะคุณอยู่ด้วยกันแล้วคุณรู้สึกว่าชีวิตของคุณดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะแต่ว่าช่วงนี้มันเหมือนกับมีความรู้สึกไม่พอใจขัดแย้งอะไรอย่างเงี้ยเขาก็รู้สึกนิดนึงนะอาจจะเป็นเพราะว่าคุณไม่ ไม่ค่อยเข้าใจเขาก็ได้ในเรื่องที่เขาต้องทำงานอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วมันก็มีการทุ่มเถียงอะไรขัดแย้งกันเถียงกันอะไรอย่างงี้บ้างเล็กน้อยนะอืมซึ่งคงไม่ถึงขนาดขนาดที่จะต้องเลิกกันหรอกนะคะ ห้า หก เจ็ด แปด แปดเหรียญนะคะห้าถ้วยจริงๆนะเขาก็รู้สึกเอ่อเสียใจนะคะกับไอ้สิ่งที่ อันนี้คือบทสรุปนะกับเอ่อเสียใจในสิ่งที่เหมือนกับว่า เขาอาจจะ เถียงคุณพูดจาไม่ดีกับคุณหรืออะไรก็แล้วแต่แต่เหมือนกับว่าเขาก็คิดว่าเขาไม่สามารถที่จะเอาคำพูดเหล่านั้นกลับมาได้นะตัวเองนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอืม การที่เขาได้อยู่กับตัวเองมันเลยทำให้เหมือนกับว่าเขาได้คิดอะไรบางอย่างนะเนี่ยมันมีการอ่า หลังจากที่หันหลังกันไปแล้วนะคะเขาเก็บตัวแล้วเนี่ยมันเหมือนกับว่า มันมีโอกาสนั่นแหละที่ก็เดี๋ยวก็คุณกับเขาก็ได้ได้มาเจอกันนั่นแหละมันมันเหมือนมองหาโอกาสอยู่นะอืมบางคนก็อาจจะไกลกันเนี่ยไกลกันก็ได้ตอนนี้ไกลกันเพราะการทำงานสามไม้เท้านะคะและมันจะมีการกลับมาหากันอย่างแน่นอนเออมีการมาเจอกันอีกแน่นอนนะคะเมื่อทุกๆอย่างมัน <laughs> มันผ่านไปแล้วนะเป็นช่วงเวลาที่เขาไม่ต้องทำงานหนักแล้วนะอืมสองเหรียญนะคะ อ่ะต่อมา เรามาดู ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาในเดือนนี้บ้างสำหรับคนมีคนรักแล้วนะ <laughs> บางคนอาจจะระหองระแหงอะไรกันอยู่นะคะ ก็สามารถที่จะดูได้นะ อืม ในเดือนนี้เป็นไงบ้าง มี The Tower ขึ้นมา คนที่มีคู่รักแล้วนะ ชาวราศีกุม Ace of Pentacles Queen of Swords The Star The Wheel of Fortune The Sun อุ้ย ดีเลยอ่ะอ๋อไม่ใช่ The Sun The Lovers แล้วก็ โอ้ย ต้องขออภัย อืม เหมือนเกรงเลย <laughs> เวลาหยิบแล้วแบบว่า ต้องมาโดนมือ The Lovers เดือนนี้นะคะ ขออีกสัก สี่ใบแล้วกัน แล้วก็เด็กถือเหรียญอ่ะ ในเดือนนี้ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาก็ อาจจะมีเรื่องอะไรบางอย่างที่มันกระทันหันนะคะ เข้ามาในชีวิตของคนรักของคุณก็ได้นะ The Tower นะมันก็ไม่ได้หมายความว่าเป็นความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาก็ได้ แต่อาจจะเป็นเรื่องอะไรบางอย่างนะคะ ที่เขาจะต้องแก้ไขก็ได้นะคะ ความสัมพันธ์ก็ยังคงเหมือนกับว่ายังมองหาโอกาสที่จะมาเจอกันนะคะ อืมนะ แต่ว่ามองว่า เออเขาจะต้องไปแก้ปัญหาอะไรบางอย่างที่มันเกิดขึ้นกระทันหันก็ได้นะ อาจจะเป็นทางด้านการเงินนะ แล้วก็เหมือนต้องต้องต้องผ่านไอ้เวลาอันนี้ไปให้ได้อะเรื่องการเงินก็ได้นะคะ หรือเรื่อง เรื่องอะไรก็แล้วแต่เป็นเรื่องการลงทุนก็ได้นะ อืม อะไรใหม่ๆอ่ะที่เขาลงทุนไปหรือว่าเขาเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะ อืม อาจจะมีปัญหาก็ได้นะคะ อืม หรือไม่บางคนก็อาจจะได้เงินอะไรแบบเงินก้อนมา กระทันหันอะไรอย่างเงี้ย เออ นะ เอ่อ เดือนนี้นะ ก็มีโอกาสที่เหมือนกับว่า อืม คุณและเขานะคะ ก็ ก็ยังมีการติดต่อสื่อสารกันแบบคนรักกันนะนะ แล้วก็เหมือนกับว่าอาจจะมีโชคร่วมกันก็ได้นะคะ บางคนก็อาจจะเหมือนกับ อืม ขายธงขายที่ได้อะไรอย่างเงี้ย คนรักของเรามีความสุข เราก็มีความสุขไปด้วยนะคะ มีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆในความสัมพันธ์นะ เพียงแต่ว่าการสื่อสารกันอาจจะเป็นอะไรที่ไม่เข้าใจบ้างก็ได้นะคะ ต้องระวังของเรื่องการสื่อสารที่ไม่เข้าใจกันนะ หรือ มันพูดแล้วไม่เคลียร์ประมาณเนี้ย คือ คือเหมือนกับว่าเขาพูดออกมาไม่หมดก็ได้ หรือคุณพูดออกไปไม่หมดแล้วมันก็เลยเป็นปัญหาที่ทำให้เขาสงสัยว่า เอ๊ะ เรามีอะไร เอ่อ ซ่อนอยู่ไหมในใจอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือ คือเหมือนกับว่าคำพูดหรือการเจรจาเนี่ยมันไม่ค่อยเคลียร์นะคะ ระหว่างคุณกับเขา The Devil นะ อืม แต่อย่างไรก็ตามคุณและเขาก็ยังคงมี เอ่อ บุญกรรมสัมพันธ์กันอยู่นะคะ อืม ในเดือนนี้มันก็เลย เอ่อ มีอะไรฉุกละหุกบ้างในความสัมพันธ์นะ คนของคุณนี่ก็อาจจะเป็นคนที่มีความเจ้าชู้บ้างก็ได้เหมือนกัน หรืออาจจะเป็นตัวคุณนั่นแหละที่ยังไม่สามารถที่จะหยุดความเจ้าชู้ของตัวเองได้นะ เราก็อาจจะ <laughs> อาจจะไปแอบทำอะไรบ้างที่มันเหมือนกับ อืม เจอคนนู้นคนนี้บ้างอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าจริงๆแล้วเราก็เห็นว่าคนรักของเราก็ยังเป็น เป็นคนเดียวในดวงใจของเรานะคะ อืม เขายังคนเป็น เขายังคงเป็นคนที่เรา อืม อยากจะใช้ชีวิตร่วมด้วยอะนะ อืม นะคะ แล้วก็อยากที่จะฟันฝ่าอุปสรรคไป ไปให้ได้อะ เออ นะ กับคนคนนี้นะคะ อืม Page of Pentacles ก็ช่วงนี้ก็เหมือนกับว่า อืม เราก็อาจจะได้โชคได้ลาภอะไรจากคนรักของเราก็ได้นะ อืม มันมี The Wheel of Fortune มีไพ่เงินขึ้นมานะคะ แล้วก็ดูเหมือนกับว่า เอ่อ ถ้าคุณเป็นคุณผู้ชายมันก็มีดวงนารีอุปถัมภ์อย่างที่หมอน้องบอกนั่นแหละนะคะ อืม ดวงนารีอุปถัมภ์ แต่ถ้าคุณผู้หญิงเข้ามาดูนะ ก็คุณก็อาจจะเป็น อืม คนที่เอาใจใส่ดูแลคนรักของคุณ แม้ว่าคนรักของคุณเนี่ยจะ เอ่อ เกะกะเกเรอะไรก็ตามนะคะ อาจจะเจ้าชู้บ้างอะไรบ้าง แต่มันก็เหมือนกับว่าในเดือนนี้คุณก็สามารถที่จะฟันฝ่าอุปสรรคไปได้นะคะ อ่า โอเค ก็ไม่มีอะไร มันก็มีโมเมนต์ของการแบบ เออ กระหนุงกระหนิงกันด้วยนะ แล้วก็มันก็บางทีก็มีโมเมนต์เหมือนกับว่าพูดจาไม่เข้าใจกัน ไม่ถูกหูกันอะไรอย่างเงี้ย เจรจากันไม่รู้เรื่องก็มีนะ เพราะฉะนั้นก็ต้องระวังในส่วนของการเจรจานะคะ ไพ่เลขสองเป็นไพ่ของการสื่อสารนะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูไพ่ Oracle นะคะ อ่ะ คนของคุณอาจจะเป็นชาวราศีมังกรก็ได้ หรือเป็นชาวราศีกุมเหมือนคุณ แล้วก็ชาวราศีเมถุนก็ได้ เมษสิงห์ธนูก็ได้นะคะ หรือว่าจะเป็นกุมเมถุนตุลก็ได้ แล้วก็พฤษภกันมังกรก็ได้เหมือนกันนะ <laughs> มีแทบทุกราศีเลยนะ อืม อืมอันนี้ก็ราศี อะไรอันนี้ไม่อ่ะ ยกเว้นอาจจะเป็นราศีอะไรอ่ะมีนกรกฎพิจิกไม่มีเนาะอืม อ่าธาตุน้ำไม่ค่อยมีนะคะอ่ะมาดู Oracle getting to know each other นะคือเราเป็นแฟนกันแล้วบางทีเราอาจจะรู้สึกว่าเรารู้จักคนคนนี้มากพอแล้วแต่จริงๆแล้วมันมันไม่ใช่เสมอไปเราต้องเรียนรู้ให้เขามากกว่านี้นะคะแล้วก็ trust นะคะอย่างแรกเลยเราคือเราต้องมีความไว้เนื้อเชื่อใจในคนรักของเราและมีความศรัทธานะคะ romantic feeling ก็ให้มีความโรแมนติกให้กันบ้างเนาะถึงแม้ว่าบางคนอาจจะคบกันมานานแล้วก็ตามนะคะแต่ว่าไอสิ่งที่ขาดไปไม่ได้ ในความรักก็คือเราจะต้องมีความโรแมนติกให้กันบ้างนะอ่ะ เรามาดูไพ่ Moonology Oracle อืม Prosperity lies ahead ระหว่างคุณกับคนรักเนี่ยไม่ต้องห่วงหรอกนะ เหมือนกับว่าเป็นดวงที่เสริมชะตากันนะคะ คุณกับเขาเนี่ยอยู่ด้วยกันไปแล้วจะมีความเออร่ำรวยเงินทองนะคะ หรือว่าความสัมพันธ์เนี่ยมันแน่นอนนะมันจะดีขึ้นพัฒนาขึ้นไปใน เอ่อในทิศทางที่ดีนะคะ You are very close to achieving your goal เห็นไหมเนี่ยใกล้แล้วที่คุณจะ ประสบความสำเร็จนะ คุณอาจจะประสบความสำเร็จทางด้านการเงินการงานก็ได้ แล้วมันก็มีผลกับ ทางด้านความสัมพันธ์ด้วยนะคะ เออ นะ อันนี้เป็นราศีพฤษภนะคะ คนคุณอาจจะเป็นพฤษภก็ได้นะ หรืออาจจะไม่ใช่ก็ได้ อ่ะ โอเค อ่า โอเคนะคะ หมอน้องก็ขอจบคำทำนายนะคะสำหรับชาวราศีกุมประจำเดือนพฤษภาคมไปแต่เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกด subscribe ให้ด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งให้กับหมอน้องนะคะ แล้วก็ ใครอยากดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์เข้ามาทาง ไลน์แอดที่หมอน้องให้ไว้ด้านล่างนะคะ ไม่ใช่หน้าสกรีนนะคะ หมอน้องจะเขียนไว้ด้าน ที่มันเป็นคำอธิบายอ่ะของ ของคลิปนี้นะ อ่ะ โอเคค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ